โอ้ยแกตลกมากโอ้เมื่อกี้เจอแม่บ้านใส่รองเท้าขาดมาส่งข้าวดูไม่ได้เลยแกสงสัยไปเก็บมาจากข้างถนนละมั้ง <laughs> เออแค่นี้ก่อนนะ เอ้า นี่เธอเองเหรอ นี่อย่ามาเดินเฉียดกระเป๋าฉันนะ บอกก่อนใบเนี้ยแพงกว่ารายได้เธอทั้งปีอีกมั้ง
ฉันแค่มาส่งข้าวเองค่ะคุณป๊อป ไม่ได้แตะต้องอะไรเลย
ไหนดูสิ นี่ข้าวเธอเนี่ยใครเขาจะไปกล้ากิน กับข้าวคนจนอ่ะเนาะ ไม่รู้ปนเปื้อนเชื้อจนจนมาด้วยหรือเปล่าเนี่ย หยี
ข้าวที่สั่งได้แล้วค่ะคุณโด
กับข้าวพี่ติ๊กนี่อร่อยทุกวันเลยนะครับ
นี่โดคะโดอย่าไปกินของพวกนั้นเลยค่ะเดี๋ยวจะท้องเสียนะ อย่างโดเนี่ยต้องกินของดีๆของแพงๆเท่านั้นนะคะ
แต่ผมชอบแบบนี้มากกว่า ถึงราคาจะไม่แพง แต่ก็อร่อยดีนะ
ของถูกๆเนี่ยแหละถึงได้จน ของแบบนี้ปอไม่กินหรอกนะคะ
ถึงของจะราคาถูก แต่ข้าวกล่องเนี้ย ฉันก็ตั้งใจทำจากใจจริงนะคะ หวังให้คนได้กินอิ่มจริงๆ ไม่ใช่แค่ถ่ายรูปลง IG
นี่ เธอกล้าว่าฉันขนาดนี้เลยเหรอฮะ ออกไปจากที่นี่เลยนะ ไปขายข้าวข้างถนนนู่นไป
วันนี้ไม่ได้มาส่งข้าวนะคะคุณโด ขอโทษด้วยค่ะที่ต้องหยุดกระทันหัน
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
คุณป๊อปไล่ที่พี่แล้วค่ะ เขาบอกว่าพี่ทำให้บริษัทเขาหรูไม่พอ
อ้าว นี่ยังไม่ไปอีกเหรอ รีบออกไปเลยนะ เดี๋ยวลูกค้า VIP ฉันมาเห็นเธอหน้าบริษัทเนี่ย เดี๋ยวจะหนีหายหมด
มันจะเกินไปแล้วนะป๊อป พี่ติ๊กเขาทั้งซื่อสัตย์ขยัน แต่คุณดูถูกเขาเหมือนไม่ใช่คนอ่ะ
นี่โดเข้าข้างคนจนเหรอ
ผมเข้าข้างคนที่มีหัวใจ ไม่ใช่แค่มีกระเป๋าแพงๆ แต่ไม่มีหัวใจเลยสักนิด
โด ทำไมโดพูดกับป๊อปแบบนี้อ่ะ นี่ป๊อปเป็นแฟนโดนะ
ถ้าผมมีแฟนที่จิตใจต่ำแบบเนี้ย ผมไม่มีดีกว่า เดี๋ยว คนที่มีสิทธิ์ไล่ที่บริเวณนี้ คือผมคนเดียวเท่านั้น คนอื่นไม่มีสิทธิ์ พี่ติ๊กครับ เดี๋ยวพี่ติ๊กกลับไปขายของที่เดิมนะครับ
โด
ป๊อป เราเลิกกันเถอะ ไปครับพี่ติ๊ก เดี๋ยวผมไปช่วยจัดร้าน